สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครูครับ แล้ววันนี้มีชุดการทดลองอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
อ่าพอดีเลยค่ะ วันนี้ครูมีชุดลองชุดทดลองเคมีย่อส่วนนะคะ เรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยา นักเรียนรู้ไหมคะว่าปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยามีอะไรบ้าง
มีอุณหภูมิแล้วก็พื้นที่ผิวค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยา
แล้วก็ความเข้มข้นครับ
โอเค เก่งมากค่ะ งั้นเราไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ การทดลองที่ หนึ่ง ศึกษาปัจจัยความเข้มข้นที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี วิธีการทดลอง นำกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร กระบอกที่ หนึ่ง และ สอง ดูดสารละลายไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นำกระบอกฉีดยา สอง ดูดน้ำเพิ่มอีก ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร นำแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง เซนติเมตร หนึ่ง ชิ้น ใส่ในกระบอกฉีดยา สาม มิลลิลิตร กระบอกที่ สาม และ สี่ นำมาเชื่อมต่อผ่านข้อต่อ สาม ทาง หนึ่งต่อสาม และ สองต่อสี่ ดูดสารละลายจากกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ในกระบอกฉีดยา สาม มิลลิลิตร จับเวลาทันที สังเกตการเปลี่ยนแปลง และบันทึกค่าปริมาตรแก๊สที่เกิดขึ้นในทุกๆ หนึ่ง นาที นำข้อมูลที่ได้มาคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาและสร้างกราฟ การทดลองที่ สอง ศึกษาปัจจัยพื้นที่ผิวสัมผัสที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี วิธีการทดลอง นำกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร กระบอกที่ หนึ่ง และ สอง ดูดสารละลายไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นำแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง เซนติเมตร หนึ่ง ชิ้น ใส่ในกระบอกฉีดยา สาม มิลลิลิตร กระบอกที่ สาม และ สี่ กระบอกฉีดยาที่ สาม ลดพื้นที่ผิวสัมผัส บีบแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์เป็นก้อนๆ กระบอกฉีดยาที่ สี่ เพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส ฉีกแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์เป็นชิ้นเล็กๆ นำมาเชื่อมต่อผ่านข้อต่อ สาม ทาง หนึ่งต่อสาม และ สองต่อสี่ ดูดสารละลายจากกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ในกระบอกฉีดยา สาม มิลลิลิตร จับเวลาทันที สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกค่าปริมาณแก๊สที่เกิดขึ้นในทุกๆ หนึ่ง นาที การทดลองที่ สาม ศึกษาปัจจัยอุณหภูมิที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี วิธีการทดลอง นำกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร กระบอกที่ หนึ่ง สอง และ สาม ดูดสารละลายไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นำแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง เซนติเมตร หนึ่ง ชิ้น ใส่ในกระบอกฉีดยา สาม มิลลิลิตร กระบอกที่ สี่ ห้า และ หก นำสารละลายในกระบอกฉีดยาหลอดที่ หนึ่ง สอง และ สาม ไปแช่ในอ่างน้ำตามอุณหภูมิที่กำหนด หลอดที่ หนึ่ง อุณหภูมิต่ำ หลอดที่ สอง อุณหภูมิห้อง หลอดที่ สาม อุณหภูมิสูง นำมาเชื่อมต่อผ่านข้อต่อ สาม ทาง หนึ่งต่อสี่ สองต่อห้า และ สามต่อหก ดูดสารละลายจากกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ในกระบอกฉีดยา สาม มิลลิลิตร จับเวลาทันทีสังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล การทดลองที่ สี่ ศึกษาปัจจัยตัวเร่งที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี วิธีการทดลอง นำกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร กระบอกที่ หนึ่ง สอง และ สาม ดูดสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ หยดสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ใส่ในกระบอกฉีดยา หนึ่ง และ สอง หยดตามลำดับ ในหลอดที่ สาม และ ห้า นำมาเชื่อมต่อผ่านข้อต่อ สาม ทาง หนึ่งต่อสาม และ สองต่อสี่ ดูดสารละลายจากกระบอกฉีดยา หนึ่ง มิลลิลิตร ใส่ในกระบอกฉีดยา สาม มิลลิลิตร จับเวลาทันทีสังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกค่าปริมาณแก๊สที่เกิดขึ้น จากการทดลองนักเรียนสามารถสรุปได้ไหมคะว่าปัจจัยทั้งสี่ปัจจัยมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาอย่างไร
ความเข้มข้นมากมีอัตราการเกิดปฏิกิริยามากกว่าความเข้มข้นน้อยค่ะ
พื้นที่ผิวมากจะมีอัตราการเกิดปฏิกิริยามากกว่าพื้นที่ผิวน้อยค่ะ
อุณหภูมิที่สูงจะมีอัตราการเกิดปฏิกิริยามากกว่าอุณหภูมิที่น้อยครับ
ตัวเร่งปฏิกิริยาจะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยามากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ